สวัสดีครับนนท์นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกท่านนะครับทำให้เราได้ 300,000 วิวนะครับไม่น่าเชื่อว่าวันที่ได้ 100,000 กับวันได้ 300,000 เนี่ยต่างกันแค่ไม่ถึงสัปดาห์เดียวนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ subscribe นะครับถือว่าทำให้ช่องนี้นะครับเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นแล้วก็ทำให้ศาลาไทยไทยพาวิเลียนของเราเนี่ยที่ Expo เนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยนะครับวันนี้เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับก็เลยคิดว่า 300,000 วิวนะครับก็จะเอา 3 อย่างนะครับซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำไมศาลาไทยตอนนี้ถึงติด 1 ใน 5 นะครับของศาลาที่คนมาเยี่ยมชมมากที่สุดนะครับอยู่ที่ประมาณวันละ 6,000 คนนะครับในวันที่คนไม่เยอะอย่างเช่นวันธรรมดาหรือวันนี้เป็นวันหยุดนะครับคิดว่าน่าจะเกินหมื่นคนนะครับตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะครับ3 ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ยจะเห็นว่าคนยังต่อคิวอยู่เลยนะครับแล้วก็คิวเนี่ยก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดน้อยลงด้วยนะครับก็เป็นเพราะว่าศาลาเราเนี่ยมีชื่อเสียงหลายด้านนะครับเริ่มกันที่ด้านที่ 1 เลยนะครับด้านที่ 1 ก็คือเรื่องของการแสดงนะครับเราเป็นศาลาที่มีเรื่องของการแสดงสดนะครับแล้วก็มีทุกวันนะครับวันละ 5 รอบนะครับตั้งแต่4โมงนะครับเย็น5โมงเย็นนะครับอากาศก็เริ่มดีขึ้นนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ6โมงครึ่งนะครับแล้วก็2ทุ่มแล้วก็รอบสุดท้ายตอน3ทุ่มเพิ่งจบไปเมื่อกี้เองนะครับเมื่อกี้น่าจะมีคนมารวมตัวกันตรงนี้ไม่ต่ำกว่า 1,000 คนนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูว่า 1,000 คนมารวมตัวกันหน้าศาลาไทยเนี่ยเป็นยังไงให้กดดูวิดีโอข้างล่างได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวหมดวิดีโอนี้แล้วเนี่ยผมจะขึ้นมาให้แล้วก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ การแสดงสดเนี่ยเป็นสิ่งที่คนสนใจนะครับตอนแรกก็คิดว่าจะมีคนสนใจแต่ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับอาจจะเป็นความต่างของเราด้วยนะครับว่าที่อื่นอาจจะเน้นเรื่องของการใช้นิทรรศการนะครับหรือว่าการใช้การฉายภาพลงบนจอ ซึ่งคนก็คงชอบนะครับแต่ว่าคงไม่มีอะไรมาแทนการแสดงสดได้ Live Performance คือสิ่งที่คนชอบมากที่งาน Expo นะครับเป็นเหตุผลแรกเลยนะครับเราก็จะมี 3 โชว์ด้วยกันช่วงนี้ในเดือนตุลาคมนะครับก็คือโชว์ที่เรียกว่า Thai Fighting Spirit นะครับหรือว่ามวยไทยนะครับก็คือการเอาเรื่องของแม่ไม้มวยไทยนะครับมารวมกับเรื่องของ digital art หรือว่าเรื่องของศิลปะดิจิทัลนะครับก็สามารถจะถ่ายทอดออกมาได้สวยงามมากก็ใครยังไม่ดูนะครับคลิกลงไปดูข้างล่างได้นะครับก็คนชอบมากนะครับวันนี้ก็คนเข้ามามหาศาลเลยเด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับส่วนอันที่2เนี่ยก็คือตัวที่เรียกว่า Thai Rhythm นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาโขนนะครับโขนเนี่ย มาประยุกต์นะครับให้เข้ากับยุคสมัยนะครับแล้วก็เอาเรื่องราวเนี่ยมาร้อยเรียงนะครับให้คนได้ดูกันนะครับซึ่งก็คนก็ชอบมากนะครับเพราะว่าเครื่องแต่งกายด้วยการใช้แสงสีด้วยการใช้ศิลปะดิจิทัลบนจอ LCD ข้างหลังด้วยเนี่ยทำให้คนเนี่ยสนใจมากนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ Thai Rhythm นะครับก็เป็นเรื่องของกิจกรรมการแสดงนะครับของ4ภาคนะครับแต่ก็เหมือนกันคือเป็นการประยุกต์นะครับคือไม่ได้เอาการแสดง4ภาคที่เป็นเรื่องของประเพณีเลยมาใช้แต่ว่ามีการประยุกต์ให้ทันสมัยขึ้นเหมาะกับเพลงที่มีความเร้าใจขึ้นนะครับซึ่งคนก็ชอบมากนะครับทุกวันที่มีการแสดง4ภาคเนี่ยคนก็จะห้อมล้อมกันรอเลยนะครับก็ถือว่าการแสดงสดเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้คนเนี่ยรู้จักศาลาไทยไทยพาวิเลียนอยากที่จะมารู้จักกับเมืองไทยมากขึ้นนะครับแล้วก็บางคนอาจจะดูนิทรรศการก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูศาลาไทยเรื่องของการแสดงบางคนก็ดูการแสดงที่ศาลาไทยก่อนแล้วก็ค่อยเข้าดูนิทรรศการนะครับก็มีทั้งสองแบบนะครับนี่คืออันที่หนึ่งเลยแต่ที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของนิทรรศการเรานะครับเพราะว่ามีการเล่าเรื่องที่ชัดเจนนะครับแล้วก็คมคายแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ตามง่ายนะครับบางศาลาเนี่ยอาจจะใช้เรื่องของศิลปะแล้วก็ภาษาที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งมากนะครับที่ต้องปีนบันไดดูของเราเนี่ยไม่ต้องปีนนะครับเราสามารถที่จะดูได้เรื่องห้องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ความเข้าใจในเรื่องของความการเดินทางนะครับเพราะว่า mobility ซึ่งเป็นธีมหลักของงานปีนี้ที่ศาลาไทยมาตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เราเรียก mobility zone เนี่ยต้องการที่จะสื่อสารว่าในอดีตการเนี่ยเรามองเรื่องของการเดินทาง ความสามารถในการเดินทางเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับห้องแรกก็จะได้เห็นในเรื่องของรถราชรถนะครับแล้วก็เรือนะครับซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจมากนะคนโดยเฉพาะคนต่างชาติตกใจมากที่ได้เห็นแล้วก็ชื่นชมถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะครับห้องที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของน้ำนะครับเป็นต้นกำเนิดของการเคลื่อนที่ของคนนะครับคนโดยเฉพาะคนไทยเป็นแหล่งที่มาของอารยธรรมไทย เป็นแหล่งที่มาของการติดต่อสื่อสารกับต่างชาติ เป็นแหล่งที่มาของการพัฒนานะไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมหรือว่าจะเป็นเทคโนโลยีในปัจจุบันของเราก็ตามทีนะครับห้องที่ 2 ก็คนชอบมากเลยเพราะว่านอกจากจะมีเรื่องของน้ำที่เป็นการถ่ายทอดด้วยแอนิเมชันที่สวยงามแล้วเนี่ยยังมีมิติที่ 3 ที่ 4 ก็คือเรื่องกลิ่น แล้วก็เรื่องของน้ำนะครับก็คือมีอาจบางตอนที่เป็นเรื่องของน้ำ มีน้ำกระเด็นออกมานะทำให้คนรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจนะครับห้องที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราก็พัฒนาไปข้างหน้านะครับความเป็นดิจิทัล ความเป็นเทคโนโลยี ความล้ำสมัยในเชิงเรื่องของการแพทย์ก็ตามทีเนี่ยหรือเรื่องของการสื่อสารคมนาคม แล้วก็เรื่องของการขนส่งเนี่ยทำให้เราเนี่ยเป็นผู้นำนะครับประเทศหนึ่งของภูมิภาคเลย ก็ทำให้เราเนี่ยได้สื่อสารไปกับคนที่มาดูว่าความเป็นไทยในยุคสมัยปัจจุบันศตวรรษที่ 21เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ห้องสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของคนต่างชาติที่มาอยู่เมืองไทย แล้วก็หลงรักเมืองไทยไม่อยากจะกลับนะครับก็เหมือนกับเป็นการสรุปจบนะครับว่า รู้จักเมืองไทยแล้วจากหลาย ๆ มุมมองในแง่มุมของการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่ความสามารถในการเคลื่อนที่เนี่ยก็มารู้กันหน่อยซิว่าอะไรเนี่ยมันคือหัวใจของความเป็นไทยที่แท้จริงนะครับก็เป็นห้องสุดท้ายก็พูดถึงตรงนั้นไปนะครับก็เป็นเหตุผลที่2นะครับคนเนี่ยชอบนิทรรศการมากนะครับมีการถ่ายมีคนที่ถ่ายออกไปแล้วก็มาลง YouTube ถ่ายไปแล้วก็แชร์กันแล้วก็เอาไปคุยกันต่อเนี่ยเยอะมหาศาลเลยทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับนี่เป็นเหตุผลที่2เหตุผลที่3นะครับข้างหลังผมเลยครับ น้องรักแล้วก็น้องมะลินะครับเป็น <laughs> แมสคอตของศาลาไทยที่นี่นะครับแต่ว่าไปมาตอนนี้กลายเป็นแมสคอตของงาน Expo ไปแล้วนะครับเพราะว่า <laughs> เป็นสถานที่นะครับเป็นหุ่นที่คนมาถ่ายรูปด้วยเยอะที่สุดนะครับเยอะกว่าของงาน Expo เองซะอีกนะฮะน้องรักน้องมะลิมีความน่ารักมากเพราะว่านอกจากจะมีใบหน้าที่น่ารักแล้วนะคนอยากเข้าไปกอดอยากเข้าไปสัมผัสนะครับยังมีเรื่องของรอยยิ้มซึ่งเป็นความสำคัญของประเทศไทยนะครับคนไทยเนี่ยมีชื่อเสียงด้านของความเอื้อเฟื้อความเอื้ออาทรนะครับมารยาทสังคมแล้วก็ความมีน้ำใจน้องรักน้องมะลิเนี่ยหน้าตาของเขาเนี่ยสื่อสารตรงนั้นนะครับเด็กผู้ใหญ่เอ่ยเห็นแล้วต้องขอมาถ่ายรูปด้วยตลอดเวลานะครับตอนนี้คิดว่ารูปถ่ายที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่เป็นรูปน้องรักกับน้องมะลิแล้วก็คนมาถ่ายด้วยเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าแสนรูปแล้วนะครับเพราะว่าเราก็ลองทำการ search ดูก็ขึ้นมาเต็มเลยนะครับรักกับมะลิเนี่ยเป็นแมสคอตของงาน Expo ไปแล้วนะครับอันนี้เป็น3เหตุผลหลักนะครับว่าทำไมศาลาไทยถึงมีคนเข้าชมวันละเป็นหมื่นคนนะครับแล้วก็ไม่น่าจะหยุดหย่อนแค่นี้เดี๋ยวพออากาศที่ดูไบเย็นลงเนี่ยคนก็น่าจะมาเยอะขึ้นนะครับขอแถมอีกหนึ่งเหตุผลแล้วกันนะครับก็คือเรื่องของ ข้างหลังผมนะฮะคือร้านอาหารไทยนะครับหลังจากที่ดูนิทรรศการเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนจะออกมานะครับเราก็จะดักเป็นกับดักนะฮะให้มีกลิ่นอาหารไทยนะครับซึ่งอาหารไทยเนี่ยมีชื่อเสียงมากๆอยู่แล้วในดูไบแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะครับถือว่าเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงที่สุดประเภทหนึ่งของโลกเลยเนี่ยเราก็เอามาไว้ที่ศาลาไทยนะครับโดยที่ร้านอาหารที่ชื่อว่า Little Bangkok นะครับซึ่งเป็นร้านอาหารที่มีชื่อเสียงด้านอาหารไทยของดูไบเนี่ยก็ช่วยมาอยู่กับเรานะครับตลอด 6 เดือนเลยแล้วก็ทำอาหารอร่อยๆให้คนที่นี่ทานกัน และข้อดีของอาหารที่นี่ก็คือว่าราคาไม่แพงนะครับเมื่อเทียบกับ Expo เนี่ยอาหารที่นี่ก็จะคล้ายๆกับที่สนามบินก็คือจะราคาสูงขึ้นประมาณ 2-3 เท่านะครับแต่ว่าอาหารที่เนี่ยราคาปกตินะครับงั้นแล้วคนก็จะชอบมากินมากกว่าที่จะไปกินที่อื่นกันนะครับแล้วก็คิวก็จะยาวมากตอนนี้นะครับ4 ทุ่มแล้วคิวยังยาวอยู่นะครับก็เป็นกับดักกับดักนึงนะครับที่เราคิดว่า <laughs> ยังไงคนก็เข้ามาแล้ว มาเข้าใจเมืองไทยมากขึ้นจากนิทรรศการนะครับมาชมการแสดงชั้นนำนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็กินอาหารไทยด้วยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจากการที่ได้มาเยี่ยมชม Thailand Pavilion หรือว่าศาลาไทยที่งาน Expo 2020 ที่เมืองดูไบประเทศสหรัฐเอมิเรตส์นะครับก็ขอฝากไว้นะครับ3เหตุผลนะครับ3บวก1แล้วกันนะครับ3เหตุผลก็คือเรื่องของการแสดงสดนะครับนิทรรศการที่เร้าใจแล้วก็เรื่องของแมสคอตที่น่ารักนะครับแล้วก็บวกไปอีกอันหนึงก็คือเรื่องของร้านอาหารที่อร่อยเหลือเกินนะครับกินแล้วหยุดไม่ได้เลยนะครับทุกคนต้องกินแล้วต้องกลับมาใหม่นะครับก็ฝากไปนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับอยากให้กดติดตามแล้วก็ เราก็จะมีวิดีโอใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็ตามดูกันแล้วกันนะครับหวังว่าทุกคนจะติดตามนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันถ้าเกิดว่าครบ 500,000 เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอใหม่ๆมาโชว์อีกอันหนึ่งครับขอบคุณครับผม บาย